อืม เจอแล้ว ดูค่ะ กำลังแบบ ดู นี่ กำลังน่ากินเลยอ่ะ อันนี้น่าจะแก่แล้ว แต่ว่าขาใช้ได้ไหม ดูค่ะ อันนี้แก่แล้ว อุ้ยเจออีกแล้วนี่ เห็นไหมทุกคนกำลังตะมุตะมิเลยค่ะ นี่ขาวจั๊วเลย เห็นไหมขาวจั๊วเลยค่ะ แหมซุ่มเชีย เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ดอกแล้วก็ตรงนู้นนี่ดอก ตรงนู้นน่าจะแก่แล้ว ไม่ใส่ถุงมือด้วย ดูค่ะ เอาฝาออกได้ เอาแต่ เอาแต่ ได้อยู่ เก็บไว้ตรงนี้แหละ จริงๆเอาไปทอดชุบแป้งอร่อยนะเนี่ย เอาแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวจะไปดูดอกนั้นสิ ได้ละสามดอก มีอีกไหมหนอ ไปไงเนี่ย ดอกนี้น่าจะ แก่แล้วนะ ดูนะคะ ขาใช้ได้อยู่ไหม เว้ยอันนี้แก่แล้ว อยู่นี่ไปนะลูก มีอีกไหมหนอ เห็นแล้ว เห็นไหมคะทุกคนนี่มันอยู่ตรงนี้ เจอหลายดอกพร้อมกันเลยอ่ะ นี่ใช้ได้นะ ครบซะ มีอีกไหม ส่วนมากก็จะแบบ อุ๊ย เจอละ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นหน่อย โน่นเจอละ มันจะเห็นแวบๆ ทุกคนเห็นไหมนี่ เห็ดพิษค่ะ <laughs> แต่สวยงามมาก <laughs> อันนี้ โอ๊ย อันนั้นแก่แล้วว่ะ เดี๋ยวดูสิ อันนี้เห็ด แก่มากเลย หัวนี้ แก่มากเลย มีอีกไหม คือเหมือนจะเห็นหลายดอกมาก คือมาไม่ทันดูดิมันแก่ นี่ แก่หมดเลย จะดูอีกสิ ดูค่ะทุกคน เห็นไหม คือเยอะมากตรงนี้ ดูดิ มันแก่แล้วว่า นี่ก็แก่ เฮ้ยแต่อันนี้ใช้ได้แน่เลย เห็นไหมทุกคนย้อนแสง โหมันแก่อะ ดูมีอีกไหม อู้เจอแล้ว โอ้อันนี้ใหญ่มาก ดูค่ะทุกคน ดู เห็นไหมนี่ อันนี้แข็งปุ๊เลย เดี๋ยวนะ เป็นอะไรไม่รู้โทรศัพท์ค้าง เก็บเลยแล้วกัน ดูค่ะทุกคน กำลังอ่อนเลย กบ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  โอ้โห ดูทุกคน ทุกคนมันเยอะมาก ดูค่ะ เอ็นเสียงเย็ดแต่ไม่แก่ ดูค่ะทุกคน ดู ดู เจอแล้วเยอะมากเลย ดูค่ะ นี่อีก นี่ เยอะมาก มีอีกไหม อู้เยอะมาก เก็บก่อน ดูค่ะ ทุกคนดู ดูค่ะ สี่หัวเลยนี่ ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน ดอกแบบตะมุตะมิมากๆ พอดีเดินมาเอาถุง เก็บตรงนี้เลย เห็นไหมทุกคน นี่ นี่ กบกบ โอ้โห เยอะมากค่ะทุกคน นี่ นี่ เดี๋ยวนะ ขอถ่ายรูปหน่อย นี่เห็นไหมทุกคน กบจ้า คนละ ดูสิ เห็นไหมเจออีกแล้ว Kolla älskling, kan du plocka? เห็นไหมนี่ เยอะมากๆเลยค่ะ
Wow. Jättefina.
ดูค่ะทุกคน คือมันเยอะมากอ่ะ เอาล่ะ นี่ เห็นไหมทุกคนนี่ แต่อันนี้จะแก่
Kassen för liten.
แล้ว อ๋อหนู นี่ดูขา ใหญ่มาก นี่ เอาถุง อู้คันดู คนละ
Det sitter plats jättemycket.
โอ้ยสวยอะ
Jättefullt.
นี่ ดูค่ะทุกคน เอ้สิงเข้ามาคนละค่ะ
Oj, titta jättestor.
ยอ นี่ อันนี้แฝดเลยจ้า แต่ว่าไม่รู้ใช้ได้ไหม ได้อยู่นะ
Ja.
อุ้ยมันเน่าแล้วอะ กบไว้ตรงนี้แหละ
Ska jag gå till Coop och hämta en kasse?
คนละ อืม นี่ทุกคน ใหญ่มาก คนละจริง
Oj, jag måste hämta kasse.
ยอ
Ska jag gå och köpa en kasse?
อย่า อย่า
Så tar jag pengar.
อันนี้แก่ เก็บไว้เพื่อให้ได้ออกปีหน้าอีก อันนี้ขาใช้ได้อ่ะ อันนี้ขาใช้ได้ เอาขาแล้วกัน อืมกบไว้ อืม อันนี้เอาไว้นี่ พอดีมาเดินเล่นก็ ไม่ได้ เอาถุงใหญ่มา ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย เก็บไว้ได้ออกปีหน้าอีก อืม กองไว้ก่อน ดอกนี้ โอ้ขาแน่นอยู่นะ แต่ว่าหัวมัน ดูก่อน โอ้มัน ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บไว้นี่แหละ ดูค่ะทุกคนมาเดินเล่นแต่ว่าก็พกถุงมา อันนี้ ดูค่ะ คือเยอะมากเห็ดผึ้ง เดี๋ยว ดูที่มีอีกไหม <laughs> ตื่นเต้นค่ะ โทรศัพท์ค้างเป็นอะไรไม่รู้ดู อืม นี่มันก็จะแบบ เจออีกแล้ว ดูค่ะทุกคน อืมกำลังแบบอ่อนเลยอ่ะ ดูดอกนี้ โดนกัดไปละ อืม แต่ใช้ได้อยู่ กบไป ไปต่อ มีอีกไหมหนอ เห็นแวบๆนี่เจอละ อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็น่าจะแก่ละ เดี๋ยวลองดูอันใหม่สิ เฮ้ยเจออีกละ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ พอเดินลงเนิน อันนี้มัน แก่แล้ว แก่แล้วอยู่นี่แหละ ไว้รอปีหน้านะจ๊ะ ดูค่ะทุกคน อันนี้เห็ดแครอท อันนี้แคเห็ดแครอทมันจะขมๆหน่อย คือคุณแม่ไม่ทานนะคะ คุณแม่ขาไม่ทานอันเนี้ยมันจะขม แต่บางคนเขาก็ชอบอะค่ะ แย่งกันออกเลย อันนี้ก็แก่แล้วอะ ดูค่ะ มาดูหน่อย เจออีกแล้ว Kan du plocka? Tack så mycket. Jag hittar mycket. Mm. Det finns överallt. Bra vi hittar plats. Ny plats. ดีค่ะทุกคน อย่าอ๋อ ดูค่ะทุกคน คือน่ากิน น่ากินมากทุกคน ดูค่ะ อ่อนๆเลย จะเอาไปทอดเนี่ย ดูค่ะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน เพราะว่าไปได้เอามีดมา มาเดินเล่นอยู่ พอเจอเห็ดก็ทำคลิปเลยค่ะ ทำให้เพื่อนๆดูแบบตื่นเต้น ดูค่ะ มันน่าจะหมดแล้ว Kan du visa hur mycket vi har? Kolla. สามีไปซื้อถุงมาให้ดู ดูค่ะทุกคนเพื่อนๆ นี่ ดูเยอะมากเลย เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
Snabbt.
เดี๋ยวจะ ติดตามฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิป ต่อๆไปให้ดูอีกเนาะ เอาเจออีกแล้วพอพูดอีกก็เจออีกอะค่ะเพื่อนๆนี่ นี่กบ เห็นไหม ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เห็นไหม คือเยอะมาก